นี่ครับ
เห็นพออยู่หน้าบอส จริงวางหนึ่ง
ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับนี่ครับกำลังหนึ่ง นะครับ หนึ่งเลี้ยววันนี้เขาก็มัดปาก สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้คือ หน่อไม้ หน่อไม้ยังกันนะ
โอ้ยขี้ขี้ก็ก็กระไทยอีกแล้ววันนี้
หน่อหน่อไม้เคียนครับจะไม่เห็นหน่อไม้สมนะครับเห็นว่า
หน่อไม้ซุป
นะ
หน่อไม้ส้มจั่งใดสิเฮ็ดหน่อไม้ซุปซุปหน่อไม้
สิเฮ็ดหน่อไม้ซุป
ทำไมถูก
เอาซุปหน่อไม้ถุงมาจันครับกำลังกินหนึ่ง นะครับ คั่นใส่เกลือใส่หยังแล้วก็ต้องเป็นหนึ่งนะครับ นี่ครับพนักงานหนึ่งอยู่พี่ครับ นี่ครับพนักงานหนึ่ง
อืมพนักงานหนู
นี่ครับ อันนั้นพนักงานนอนเชียครับเป็นว่าผลยุเปผลพี่น้อง
พนักงานนอนเจียกันนี่
นะครับ เจ้าของกิจการนี่หยัง กิจ กิจการหน่อไม้ซุป ผลพี่น้อง อ๋ออยากซุปอยากหยังสั่งได้ท่านครับ ส่ง
เอาเกลืออีกบ่ยาย
บริการส่งป่ะเนี่ย เคอรี่พร้อม บ่คิดค่าส่งแต่ว่าจ่ายเองบ่ค่าส่งครับ นี่ครับวันนี้กำลังจะคั่นเกลือ นะครับ มาเบิ่งวิธีการคั่นครับ คั่นเกลือดีๆแล้วก็ไปนึ่งพี่น้อง
ใส่ถุง
ใส่ถุงไว้ถ้า
ใส่ถุงเลย
คิดอยากซุป เอามาซุปได้นะครับ อยากแกงก็แกงได้คือกัน นะครับ
อยากซุปอยากแกงแกงได้ซุปได้ ตามสบาย
นี่ครับการเป็นอีสานบ้านเฮาจะเป็นจังซี่ครับ อันนี้คั่นเรียบร้อยรอดเทหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
โควิดมาแล้ว
เขามาเอาเอื้อยมันไปกวน
จับกูไปฮะ
มากวนกระตาในตู้
ยุดที่ไหน ยางก้อม
ห้วยก็นึ่งก่อนค่อยย่างหัดทีหลังแหล้วเนาะ
นี่ครับ ผู้จัดอ่าเจ้าของธุรกิจนอนอยู่เปว่าผู้ใดอยาก เอาไปซุปเอาไปแกงติดต่อได้นะครับส่งฟรีแต่ว่าจ่ายค่าส่งเองมันว่า เห็นบ่ อืมปั้นนะครับปั้นน้ำ คั่นมันออก
น้ำหึ่น
น้ำหื้นมันออกดีๆนะครับแล้วก็มาใส่นี่ แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ อืมได้เต็มซ้ำแล้วพี่น้อง อืม กำลังคั่นนะครับ อันนี้พนักงานกรอกถุงเตรียมมาแล้วครับทั้งหนึ่งยังพันหนึ่งเนาะ
อืม เอาก็ใส่ถุงหนึ่งบ่แม่นบ่
อืมก็ใส่ถุงแล้วค่อยไปนึ่ง
ใช่ป่ะ
อืม
ว่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งก็นำมาใส่ถุงแม่นว่า
บ่ล่ะก็ใส่ถุงแล้วไปนึ่งแล้วก็มันร้อนมันสุกแล้วก็เอาไป
คาดการผิด
ถุงเอายางมัดแล้วก็เอาห้อยไว้ซั่นตั่ว
เอาไปเสียตู้เย็นมาพี่ใหญ่
ดารา
กำลังกรอกใส่ถุงนะ
บ่ไปเฮ็ดเดี๋ยวมันบ่หมดตัวบ่
ฮะ
มันบ่เป็นดารา
บ่ล่ะ อืมแล้วเป็นอิหยัง
ใส่หลายบ่ยาย
จ้ะให้มันอินนั่นแหมอิ่มหั้นน่ะ
ถุงละอิ่มไปรดบ่
แต่ละคาบหั้นน่ะยาย
ถุงละ
ของเฮ็ดหลายมันก็กินบ่เบิดล่ะเนาะ
อันนั้นไปรด ถุงละมันปั้นไปรด
ถุงละคำบ่แอะ
ถุงละปั้นไปรดนะ
เพื่อเขาสิอ่อนอยากเขามาก็ให้เขาใส่
ถุงละปั้นไปรด
บ่ล่ะมันละ ยามมันอยากมันมาก็ให้มันเอาไปกิน เพื่อลูกตั้งแต่ไว้ แล้วก็อยาก
บ่ได้ล่ามเหรอ
บ่
แล้วก็ยังมาเนี่ยตัว
ไปซื้อดวงเบ็ด
อืมไปใช้เบ็ดแล้วอ่ะ
ไม่ใส่เบ็ดขายตัวบ่มีนะเฮ็ดเนาะ
บ่กินมันไปบ่ได้กิน
อืม
ฮะ
เอาได้สองถุงนะครับ
กินมันไป
ว่าไปใส่ล่ะ
เนี่ย
มันบ่เห็นหน้ามันเศร้ายางรอบ่มันห้อยมันไตสงสัยมันจะไตซั่นแหละ
เฒ่าแก่มันมาเอาน้องใหม่แล้วพี่น้องเห็นไหมผม
นอนอยู่หั่นจะบ่รู้จักว่าเขาไปเอาเขาบ่
ครับ อืม
เออมื้อเช้านี่ปลาแลนอยู่ได้เหรอแลนต้องหมอง
อืม
นี่เพิ่นน่ะ
พอแล้ว
บ่ได้อัปเดตตอนเขียนให้
เออเอาไป
คณะวงต้นตาลทางตรงนั้นมัน
พี่น้องเบิ่งนะครับ
ให้นั่นแต่ว่าถ้าตังมันให้ไงเลย
นี่ครับ ใส่ถุงแล้วเราก็ต้องเอาเป็นหนึ่งนะครับนี่ครับ
ทำไง
ตัดไม่แล้วนี่ โอ้ยเมาก็ขอด้วยน่ะ
มันเป็นมันเป็นมอดมันเป็นมดจอเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ
นึกว่าแบกขึ้นมาแล้ว
หาแม่
อันนี้ครับ
เห็นพออยู่หน้าบอ
อืม
จริงวางหนึ่งวะ
ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับเอาผมค่อยเบิ่งวิธีการหนึ่งนะครับ
เวลาเขาอยู่หน้าเด้
นี่ครับกำลังหนึ่ง นะครับ
อ๋อ
หนึ่งเลี้ยวบัดนี้เขาก็มัดปาก นะครับ แล้วก็เอาไป
ถุงละสองร้อยห้าสิบบอกเขาเลย
เขียนไว้ฮะ
ถุงละสองร้อยห้าสิบ
โอ้เบิ่งพี่น้องถุงละสองร้อยห้าสิบว่าซั่นเบิ่งครับพุ่นน่ะ
เอายามมาแรงยามแรงมันหากินง่ายเด้ ตอนนี้มันหากินง่ายอยู่ยามแรงเลย
ถุง ถุงละสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งกันวะเนี่ย
พร้อมส่ง
เอาถุงละสองร้อยห้าสิบ
มาคิดค่าส่งนึกว่า
นะครับ บ่คิดค่าส่งแต่ว่าจ่ายค่าส่งเองมันบ่ นี่ครับเอาไว้หนึ่งกินนะครับ
บอกไปคิด ใจพร้อมสินะ
ยามพี่น้องมา
กินยามแลงยามอืดมันแห้งพุ่น
อืม พี่น้องมายามก็อยากกินซุปอยากกินแกงเอามาแกงให้กินซุปให้กิน นะครับ
มือสองเบื้องคัดขาคนละข้างมันจังเลยแล้ว
นี่ครับ
มึงสิลงทางหลังปัดมันบ่เลยหรอก
กำลังนึ่งนะครับ
ตัว แม่บอกอาจมาหามาจับกันโค้งอยู่ซั่นมันลาบเขาซั่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝาก ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
มันรู้จักเขาอยู่สบายอยู่วันซั่นบ่ซั่นแน่เชื่อมึงกายเขาเขาจะได้รู้ว่าเป็นเขาซั่น